สวัสดีครับ เราอยู่กับ The Game เอช บี เค ใครวะเนี่ยหกพันปีมาเล่นกันดีกว่า หึทำไร มาซ้ายเหรอ่ะ เอ้า เฮ้ย เติมตามเหรอ อะไรไหม เราเล่นเป็นมาซ้ายนะท่านผู้ชม เฮ้ย เขาเล่นมังมังกรว่ะ เขาเป็น The Game หึทำไร ดันครับ เขาเดินแบบคล้ายๆเราเว้ย ไหน พี่จะทำอะไรผม หึ ทำอะไร กินเหรอ มากินเปล่า เบียร์เขาอ่อนแออยู่นะครับตอนนี้ เฮ้ย เอาว่ะ ดันโคนมาเว้ย อืม กินดีครับ ดันขึ้นไป ใจเย็น เอาไงครับ เอาไง The Game เดี๋ยวดูว่าเขาจะเดินไงนะครับท่านผู้ชม ถ้าเขาปั๊มโคนใส่ม้าผมเนี่ย อ่า โอเค ผมจะโดดม้ากินเบี้ยเลยนะท่านผู้ชม ดันครับ อืม หนีไปตานู้นเว้ย ดันครับ เอาโคนกินเลย เดี๋ยวผมจะขยายโพรงกระรอกนิดหนึ่งนะท่านผู้ชม อยากจะกินม้าผมอ่ะ แป๊บนะ ผมกำลังเช็ค อือฮึ กินตัวนี้ดีกว่า เอาไว้ กินลุกไปก่อนครับ หนึ่งดอก จ่อกินมาครับ ไปครับผม เดี๋ยวรอไม่ไปแลก ดันขึ้นไปครับ ทำไร ทำไรไม่ได้ กินเลยดิ ถอยเม็ดม้าหายนะครับท่านผู้ชม กินครับ โอ้ ลูกกินเรือได้นี่หว่า เดี๋ยวผมดันเบี้ยขึ้นไปตรงๆดีกว่าท่านผู้ชม ดันไล่มาตัวบน เพราะว่าตอนนี้ถ้าผมกินมาเขาใช่ปะ เขาเอามาตัวนั้นน่ะเปิดลุกแล้วกินเรือผมได้ไง อืม ต่อเว้ย ทำนะท่านผู้ชม กินตัวนี้ดีกว่า อืม ถ้าเขากินผมเอาโคนกินไม่เป็นไร ไปครับโหหน้ากระดานไปแม่งกองกำลัง โคตรกองกำลังต่างดาว ดันแบบรัวๆ ดันโคนมันเหรอ ไปครับ ดัน เขาต้องดันลงมาตรงๆแน่เลย อันนี้ผมมั่นใจ ตามแผน ดันครับ เสร็จแน่ เสร็จแน่แน่ เสร็จแน่แน่ <laughs> ป้องกันไว้ ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า โอเค จอตรงนี้ครับ ทำไง The game เอช บี เค ทำไงครับ เฮ้ย ถอยก็เสร็จดีครับ ลุกครับผม อืม สร้างเส้นใหญ่ ไป เครือข่ายเส้นใหญ่ อันนี้คือเป็นการแบบว่า ทำให้ม้าเขาเดินลำบากมากๆนะครับ มากๆ ดันขึ้นไป อืม แฮ่ คุณหนีเว้ย คุณหนีทำไม ทำนะท่านผู้ชม ผมก็เถิบอย่างนี้ มาเขาต้องหนีแน่เลยวะ อย่างงี้อย่างงี้ มาเขาต้องหนี เชื่อผมไหม มาเขาต้องหนีแน่ๆ ดูว่าเมียมาเขาหนีไปไหน หนีไปตานั้นก็กินดีครับ รออะไร เฮ้ย กินดีไหม กินเด รออะไร ดูว่าเขากินตัวไหนครับ เอากินตัวนั้น ไปครับผม ป้องกันไว้ก่อน เอาไงน้องโคน น้องโคนจะลุกพี่ไหม จะทิ่มลุกไป อ่า ทิ่มลุกดันขึ้นไปครับ ทำไร กินได้ที่ไหนเรา กินไม่ได้ พวกพี่เยอะกว่านะ ทำไร พอจะทิ่มมาลงตรงกินเหลือแม่งก่อนเลยดีกว่า ทำไร ปิดแล้ว ประตูนี้ถูกปิด ลงมาไม่ได้ ไม่ให้ลง อืม ทำไร กินตัวนั้นเหรอครับ ดันขึ้นไปครับ เขากินได้นะท่านผู้ชม แต่ว่า ผมจะกินเรือเขาไง เอาเลย กินเบี้ยเลย ดีมาก ไป นี่ผมกินเรือเขาอย่างงี้ ท่านผู้ชมเห็นแผนชั่วของผมหรือยัง ทำไร กระเถิบดีครับ รออะไร อืม ทำไงอะน้องเรือ หึ จะทำไง หนีไหม ไม่หนีกินนะ นี่ท่านผู้ชม โคนฟรีเป็นไง ชัวร์อะไรอีกแล้วเรา <laughs> ยอมแพ้เลยเว้ย โอเค ขอบคุณ